สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำสลัดครีมข้น สูตรทำง่าย 1 นาที ไม่ใส่ไข่ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำส้มสายชู และไม่ต้องปั่นด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ ได้น้ำสลัดที่หอมอร่อย และเข้มข้นมากๆ ใช้วัตถุดิบน้อยด้วยค่ะ แค่ 4 อย่างเอง ตัวแรกเลยนะคะ เจ๊ปานใช้โยเกิร์ตค่ะ เป็นโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โยเกิร์ตเป็นตัวที่จะทำให้เป็นน้ำครีมสลัดที่อร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานใช้โยเกิร์ต 2 กระปุกนะคะสำหรับทำน้ำสลัดถ้วยนี้ เติมน้ำตาลเพิ่มความหวาน เกลือเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายนะคะ เจ๊ปานจะใส่มัสตาร์ด มัสตาร์ดจะเป็นตัวทำให้น้ำสลัดหอมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันเลยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการทานเพื่อสุขภาพ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ คนจนทุกอย่างเริ่มเข้าเนื้อกันแล้ว เพื่อนๆชิมรสนะคะ น้ำตาลถ้าไม่ต้องการหวานเจ๊ปานจะใส่นิดเดียวค่ะ แต่ถ้าใครต้องการหวานเพิ่มใส่เติมลงไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้น้ำสลัดสูตรเข้มข้นเอาไว้ทานแล้วค่ะ เป็นน้ำสลัดทานเพื่อสุขภาพ ไม่มีส่วนผสมของไข่ ไม่ต้องใส่น้ำมัน และไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชู มีความเปรี้ยวธรรมชาติ ตอนนี้เจ๊ปานก็จัดจานสำหรับสลัดผักนะคะ ใส่ผักทุกอย่างที่เพื่อนๆอยากทานเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานใส่แตงกวา หอมหัวใหญ่ ซอยแครอทลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันและประโยชน์ของแครอทมีมากทีเดียวเลยนะคะ เจ๊ปานใส่ข้าวโพดหวานลงไปด้วยค่ะ และวันนี้มีกล้วยหอมนะคะ ใส่กล้วยหอมลงไปได้เลยนะคะ เพิ่มความอร่อย เพื่อนๆจะใส่กล้วยตาก หรือว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ จริงๆได้ทุกกล้วยเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ กล้วยบ้านเรา สามารถใส่อย่างอื่นลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มหรือไก่ต้มเอามาฉีก เจ๊ปานมีอัลมอนด์ก็ใส่เม็ดอัลมอนด์ลงไปด้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำสลัดสูตรทำง่าย เข้มข้น อร่อยหอมมันมากๆเลยค่ะ เป็นน้ำสลัดที่ทำง่าย มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกด้วยนะคะ ใครที่ต้องการลดความอ้วน เจ๊ปานแนะนำน้ำสลัดสูตรนี้เลยค่ะ นอกจากทำง่ายทานง่ายและอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย แถมทำให้ไม่อ้วนด้วยนะคะ น้ำสลัดถ้วยนี้ใช้โยเกิร์ต 2 กระปุก ใช้เป็นน้ำราดทานสลัดสำหรับ 1 มื้อได้พอดีเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำน้ำสลัดสูตรนี้ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ จะเป็นสูตรที่เป็นรสวาซาบิก็ได้ค่ะ แทนใส่มัสตาร์ด ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วยังไม่ได้ทาน ใส่ภาชนะที่มีฝาปิด เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวน้ำสลัดคืนตัวเลยนะคะ เขาก็จะยังเข้มข้น เก็บได้นานเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานสลัดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ